อยู่ในตัวตัวมันรูปร่างใหญ่โตใช่ไหมครับขนาดมันอยู่จุดไหนกันแน่วะ น้อยไงอยู่ในขั้วหัวใจกันแล้วกันเออหาขั้วหัวใจให้ถูก อืม รู้แต่ว่าหัวใจมันขนาดนี้นะฮะแล้วขั้วมันอยู่ตรงไหนทีนี้ <laughs> ไม่รู้อยู่ในขั้วหัวใจ เออ เออ ก็บอกจุดให้เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไอ้ถามว่าลุงหงอก รู้ไหมเนี่ย เออมีคนถามลุงเหมือนกันนะ มีคนชักชวนลุง ลุงหงอก พูดจาอย่างนี้ ขอเชิญเข้าไปอยู่ใน แนวทางของ ชาวอิสลามไหม น่าจะดีเพราะว่าจะได้เจอพระเลาะทำไมครับ ลุงก็บอกว่าอย่าลืมนะพระศาสดาบอกว่าทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรม นะหรือว่า ให้รู้กับว่าพระเลาะ แล้วต้องตีความว่าทุกคนสามารถที่จะยิงตรงกับพระเลาะได้ นะถ้าถามลุงว่าไปเข้านู้นนี่นั่น ลุงก็ตอบไปนะไม่ใช่เลยใครอยู่ในคลิปไหนก็ไม่ทราบแหละครับ ตอบไปว่าเดี๋ยวนะไม่รู้จำความตัวเองตอบไม่ได้นะ ดูมันจะบอกว่า จะเป็นศาสนาใดก็ตามในโลกนี้ รู้และเข้าใจ ดูเหมือนผมจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะเข้าใจนะ นะ เข้าใจในแนวทางของศาสนาแบบแกนๆแบบสูงๆแบบท็อปๆเนี่ยนะครับที่เราให้ฟังผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยครับ เข้าใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ ใช่ไหมรู้เข้าใจในทุกๆศาสนา ที่มีในโลกนี้ก็แล้วกัน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าใจ กับแนวทางของ พระนบีมูฮัมหมัดมอบให้ในเรื่องของพระอัลเลาะห์ นะครับ ทั้งโลกทีนี้ ไม่รู้ความคิดพระศาสดาก็ทั้งโลกมนุษย์ทั้งโลก นะทางฝั่งอเมนก็เหมือนกันพระเยซูเจ้าก็เหมือนกันก็ต้องคนทั้งโลกเหมือนกัน พระศาสดาก็จะมีแนวคิดอย่างนั้นครับท่าน พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันก็ทั้งโลกเหมือนกันแหละครับ นะ หรือแม้แต่ทางด้านศิวะอุมาพระนารกอะไรก็เหมือนกันแหละครับ ถ้ามีพระศาสดาเกิดขึ้นในแต่ละศาสนาก็ ครอบคลุมทั้งโลกนะทีนี้ มนุษย์ทั้งโลกมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมดทีนี้ ใช่ไหมครับ มันคงจะบังคับให้ใครทั้งหมดมันไม่ได้หรอกครับมันสื่อใครสื่อมันงี้ดีกว่าอ่า common sense ใคร common sense มันดีกว่า อ่า ถ้าลุงบอกว่าลุงเข้าถึง รู้และเข้าใจ